รูปภาพของเบม่อนนะคะ ล่าสุดที่ทาง YG ปล่อยออกมาล่าสุดค่ะ โมเมนต์ของน้องชิกิต้า รูปภาพสวยๆ น่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์นะคะ ตอนที่อยู่ในห้องพักนั่นเองค่ะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานนะคะ แล้วก็ภาพที่จังหวะหันซ้ายนะคะโอ้เบ้าหน้าฟ้าประทานมากๆค่ะ น้องชีก็คือสวยได้คุณแม่มากๆเลย ซึ่งมาไวกว่าพี่ชายแท้ๆไปอีกนะคะ นั่นก็คือพี่ๆวงบัสนะคะ ก็ได้เข้ามากดไลค์รัวๆเลยละค่ะ แล้วก็ YG นะคะก็ทยอยลงรูปภาพของน้องๆเบม่อนเป็นโมเมนต์นั่นเองนะ น้องอาสาก็เลิศปังสุดๆ และก่อนหน้านี้นะคะ น้องอาสาก็มา Weverse โอ้ลุคนี้คือน่ารักจริงลูกกาก็น่ารักผู้สาวเสื้อแดงช่วงนี้หวานจริงๆเลยนะคะ
น้อง
ต่อมาค่ะน้องเดน่านะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องแพรก็ได้มาลงรูปภาพใน IG ค่ะ เจอกันหลังเวทีนะคะคอนเสิร์ตที่ไทยบอกว่าจากที่เคยทำคลิป TikTok ด้วยกันจะได้มาดูการแสดง World Tour ครั้งแรกยินดีด้วยนะภูมิใจในตัวเธอมากๆ เจ้าเด็กเรียกได้ว่าน้องแพรถูกรายล้อมไปด้วยคนที่รักเพื่อนก็สวยมากๆค่ะ ซึ่งเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยสวีทดาวรุ่งนะคะ ที่เคยฝากผลงานในซีรีส์ดัง และก็ยังเป็น brand am ชื่อดังมาถ่ายรูปกับน้องแพรด้วย แล้วก็ตามมาติดๆค่ะกับรูปภาพน้องแพรที่ IG Official ของเบม่อนนะคะ สวยมากมาดามผมทองที่จริงใจหุ่นดีเฟอร์เรียกว่าผมทรงนี้คือสวยขึ้นแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ น้องแพรคือสว่างสดใสออร่าสุดๆเลยขาวจั๊วๆจริงๆ ต่อมาค่ะก็เป็นน้องโรร่านะคะ สวยคนสวยขามาก อายอนก็ตามมาติดๆโอ้โห อายอนคือหุ่นดีมากจริงนะ ต้องมีวินัยนะคะ ในการออกกำลังกายหนักมากจริงๆค่ะ แล้วก็ล่าสุดเบม่อนก็ได้มาลงทันแมคโดนัลล์รอบนี้มาทั้งน้องลูกะ โรร่า น้องแพรนะคะเรียกได้ว่าทำถึงมาก ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นความเคลื่อนไหวของ Baby Monster เล็กๆน้อยๆจ้า